อ้าวสวัสดีนะครับ <coughs> น้องไอซ์นะครับ ยุพราชนะครับอันนี้ก็เป็น exercise นะครับที่ สามจุดแปด นะครับ exercise นี้นะครับสำคัญตรงที่นะครับ เราจะต้องนะครับเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามเนี่ย โดยใช้สูตรเนี่ยเราต้องรู้จักสูตรแล้วก็จำสูตรให้มันได้ก่อนนะครับ ก็ค่อยๆท่องไปนะครับอันนี้ก็ <coughs> ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ สูตรปกตินะครับ สูตรพื้นฐานเลยนะครับ นี่ก็เป็นสูตรผลต่างกำลังสองนะครับ หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองเนี่ยนะครับ สามารถแยกได้เป็น นะครับ หรือว่า a กำลังสองเนี่ยลบ b กำลังสองเนี่ยเท่ากับ a ลบ b นะครับ คูณกับ a บวก b นะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ อ่า นี่ก็เป็นนะครับกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกันแต่ว่าเป็นผลลบนะครับ มันก็ตรงนี้เป็นลบเฉยนะครับ สูตรนะครับกำลังสามนะครับ นี่ผลต่างกำลังสามนะครับ อ่า เชื่อว่าน้องก็คงจดไปแล้วบ้างแล้วนะครับ มันก็มีอยู่ประมาณนี้ อ่าอีกอันหนึ่งนะครับกำลังสามนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ <coughs> ประมาณเจ็ดสูตรเนี่ยนะครับ ใช้บ่อยนะครับอ่าเราจะไปใช้ในโจทย์นะครับ ไปดูนะครับ อย่างโจทย์นะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้นะครับ จงเขียน ไอเศษส่วนพหุนามนะครับ ในรูปผลสำเร็จนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เราก็ต้องรู้นะครับว่าเป็น ไอผลต่างกำลังสามนะครับอ่าเราก็ จัดรูปนะครับไอเลขหนึ่งเนี่ยมันสามารถมองเป็นหนึ่งกำลังสามก็ได้นะครับ มันมองได้หลายหนึ่งกำลังสามก็ได้หนึ่งกำลังสองก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะจัดรูปมันนะครับ เนี่ยก็เลยใช้นะครับ กำลังสามผลต่างนะครับ นี่ก็สูตรนี้เลยนะครับ ก็นะครับแยกออกมาได้ก็ได้พจน์นี้นะครับ <coughs> ก็สังเกตนะครับว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวที่มันตัดกันได้นะครับ คือ x ลบหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะตัดมันไปนะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บก็ตอบแค่นี้นะครับ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งนะครับ ที่สำคัญคือจำสูตรได้แล้วเอามาใช้นะครับ ต่อไปนะครับข้อสองนะครับ ข้อสองนี้นะครับจะยากกว่าข้อที่ผ่านมานิดหนึ่งนะครับ เพราะมันติดเลขสี่นะครับ สี่ x กำลังสองลบเก้าเนี่ย เราต้องมองเลขสี่เนี่ยให้ได้นะครับ <coughs> ว่าเลขสี่มันสามารถมองเป็น สอง x กำลังสองแบบนี้ได้นะครับ ลบสามนะครับกำลังสองนะครับก็คือเก้านั่นเองนะครับ <coughs> ส่วนตัวด้านล่างนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับ อ่าอะไรคูณกันสองตัวได้ลบสามนะครับ รวมกันได้เท่ากับบวกหนึ่งแต่ว่าข้อนี้ยากขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่ามีสัมประสิทธิ์ หน้า x กำลังสองอยู่นะครับ เป็นเลขสองนะครับ <coughs> แยกออกมาได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ใช้สูตรต่อนะครับ สูตรเมื่อกี้นะครับ กำลัง อันนี้ใช้ผลต่างกำลังสองนะครับ ก็แยกออกมาได้ มันก็จะมีตัวกันตัดอีกแล้วนะครับ ตัดก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ แค่นี้ <coughs> ก็ตอบได้ละนะครับนี่ อ่านี่ก็จัดรูปไม่ได้ละ นี่เป็นข้อสองนะครับตัวอย่างนะครับ เห็นเปล่าครับจำสูตรได้แล้วมันง่ายนะครับ ส่วนต่อไปนะครับข้อสามข้อนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นกำลังสามนะครับมันไม่มีสูตรแยกง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังสี่นะครับนานๆเจอทีนะครับข้อแบบนี้ ก็ต้องใช้เรื่องการหารสังเคราะห์เข้ามาช่วยนะครับ เนี่ย พจน์ด้านบนเนี่ยตัวเศษเนี่ยเอามาตั้งหารสังเคราะห์นะครับ ก็หาให้ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นหนึ่งลบหนึ่ง สองบวกสองอะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยจัดรูปออกมาก็ได้แบบนี้แล้วรูปของมันนะครับ ตรง x กำลังสองลบหนึ่งเนี่ยมันก็จัดได้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็ได้เป็นผลต่างอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> อ่าเนี่ยถือว่าด้านบนเนี่ยจัดรูปให้เป็น factor ได้สามตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนะครับด้านล่าง ก็ต้องไปหารสังเคราะห์อีกนะครับแต่ว่า <coughs> มันเป็นกำลังสี่นะครับก็ต้องหารสังเคราะห์สองครั้งนะครับ ก็หารออกมาได้ตามนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ factor มันก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่ถามนะครับ ก็เอามารวมกันนะครับอันนี้ก็ไปอยู่ด้านบนได้นะครับ ตัวเศษนะครับโดยใช้การหารสังเคราะห์ <coughs> ตัวส่วนนะครับนี่ อ่า มันก็จะมีตัวตัดกันได้นะครับเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยตัดตัดตัดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตัดตัดตัดไปเลยนะครับ ตัดเสร็จนะครับมันก็ได้คำตอบแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยละนะครับ ตัดต่อไม่ได้ละแยกต่อไม่ได้ละนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นข้อสามนะครับเรื่องใช้เรื่องของการ หารสังเคราะห์มาช่วยนะครับ อ่ะต่อไปข้อสี่นะครับข้อนี้นะครับ จงหาผลลัพธ์ในรูปสำเร็จนะครับอ่าอันนี้ก็ แยกตัวประกอบนี่ก็ดึงตัวร่วมนะครับอ่านี่ก็ดึงตัวร่วมนะครับปุ๊บด้านล่างก็แยกตัวประกอบนะครับได้ออกมาเป็นสองพจน์นี้ อันนี้ก็ใช้ผลต่างนะครับ นี่ ผลต่างอันนี้ก็ด้านล่างก็แยกตัวประกอบนะครับ ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมองเหมือนเป็นตัวหารตัวเดียวกันก็ได้นะครับนี่ อ่า <coughs> มันก็จะมีตัวตัดกันได้นะครับ x ลบสามก็ตัดกับ x ลบสามนะครับ x บวกสองก็ตัดกับ x บวกสองนะครับ x ลบสองก็ตัดกับ x ลบสองนะครับตัดกันมันเลยนะครับข้อนี้อย่าลืม x ด้านหน้าด้วยนะครับ x ส่วนนะครับ x บวกหนึ่งนะครับ อ่าก็เป็นคำตอบนะครับข้อสองนะครับ เนี่ยนะครับก็ต้องแยกตัวประกอบเป็นดึงตัวร่วมอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปข้อสองต่อนะครับ ตรงนี้เป็น x กำลังสามอ่าผลต่างกำลังสามมาอีกแล้วนะครับแยกให้ได้นะครับนี่ใช้สูตรนะครับ หน้าลบหลังนะครับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังนะครับบวกหลังกำลังสองนะครับ อ่าด้านล่างก็ติดไว้ก่อนนะครับ คูณนะครับอันนี้ก็ใช้ นะครับแยกได้ต่อนะครับเป็น x บวกหนึ่งนะครับ x กำลังสองลบ x บวกหนึ่งนะครับ อันนี้มันต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ท่องสูตรบ่อยๆนะครับมันจะจัดมันจะมองเป็นรูปแบบนี้ได้นะครับ ด้านล่างนะครับยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ สังเกตนะครับมันก็จะมีตัวตัดกันได้นะครับตัวเนี้ย พจน์ใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องแยกแล้วนะครับ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งเนี่ย ตัดตัวเนี้ยได้เลยนะครับหายไปเลยทั้งก้อนนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัดไปได้เหมือนกันนะครับตัดกับพจน์นี้นะครับ มันก็หายไปทั้งก้อนนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์ของเราก็จะเหลือแค่นี้นะครับ x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่งนะครับจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าหรือว่าจะตอบเป็น x กำลังสองลบหนึ่งอะไรก็ได้นะครับ นะอันนี้ก็ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปข้อสามนะครับ <coughs> ข้อสามต่างจากข้อที่ผ่านมานะครับเพราะมีเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายหารเท่านั้นเองนะครับเราก็แค่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับอันนี้ก็แยก factor ต่อนะครับ x บวกห้า x ลบสองนะครับนี่ก็เป็น x บวกสองนะครับ หารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับสองพจน์เท่าไหร่นะครับอย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะตัดกันได้ x บวกห้าก็ตัด x บวกห้าตรงนี้ได้นะครับ x บวกสองก็ตัด x บวกสองตรงนี้ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นคำตอบก็เหลือ x ลบสองนะครับนี่ก็คือข้อสามนะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับอันนี้ก็ดึงตัวร่วมนะครับดึงเลขสองออกได้นะครับ ด้านล่างก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ x กำลังสองนะครับ หารเปลี่ยนเป็นคูณนะครับกับเศษเป็นส่วนนะครับนี่พร้อมแยก factor รอเลยนะครับตรงนี้ <coughs> อันนี้นะครับดึงตัวร่วมได้ดึง x กำลังสองออกได้นะครับด้านในก็เหลือ x บวกหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ใช้ผลต่างนะครับ x ลบสี่ x บวกสี่นะครับตัดกันได้นะครับ x ลบสี่ตัด x ลบสี่ได้นะครับตรงนี้ x กำลังสองตัด x กำลังสองตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับเอาสองคูณเข้าไปด้านหน้านี้นะครับก็เป็น สอง x บวกสองคูณกับวงเล็บ x บวกหนึ่งหารด้วย x บวกสี่นะครับนี่ก็คือคำตอบข้อสี่นะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับต้องท่องสูตรได้นะครับแยกตัวประกอบนะครับหารสังเคราะห์นะครับจัดรูปดึงตัวร่วมนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ สังเกตข้อสามนะครับตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้มันเป็น x อันนี้เป็น x บวกหนึ่งนี่เป็น x บวกสองนะครับ เราก็นะครับจริงๆแล้วนะครับมันมีด้วยกันสามก้อนสามกล่องกล่องที่หนึ่งกล่องที่สองกล่องที่สามนะครับสังเกตกล่องแรกเนี่ยมันจะเป็นส่วน x นะครับมันขาด x บวกหนึ่งกับ x บวกสองนะครับแล้วก็เอา x บวกหนึ่ง x บวกสองเนี่ยไขว้ไปที่เลขหนึ่งตรงนี้นะครับเห็นหรือเปล่าครับตรงนี้ อ่าแล้วสังเกตนะครับต่อไปมาทำพจน์ที่สองต่อนะครับ พจน์ที่สองเนี่ย เรามี x บวกหนึ่งเรียบร้อยละเราไม่ต้องเอามาละนะครับ แหมเราก็เอา x กับ x บวกสองเนี่ยไขว้ขึ้นไปนะครับตรงนี้ มาไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่าต่อไปพจน์สุดท้ายนะครับ ตัวนี้เรามี x บวกสองแล้วเราไม่ต้องการแล้วนะครับเราขาดแค่ x กับ x บวกหนึ่งเท่านั้นเองไขว้ขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ อ่าเราก็จัดการนะครับคูณกระจายแจกแจงเข้าไปนะครับซึ่งขั้นตอนเนี้ยมันต้องใช้ความละเอียดและประสบการณ์นะครับ เนี่ยอย่างคูณเลขออกมาได้ตามเนี้ยนะครับ คิดเลขออกมานะครับ <coughs> อ่าก็ ตอบประมาณเนี้ยนะครับนี่ถ้ามันแยกถ้ามันแยกได้อีกก็แยกอีกนะครับตรงนี้แต่พอดีว่าข้อนี้ไม่น่าจะแยกได้ละนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ อ่าต่อไปข้อสองนะครับบวกกันเหมือนกันนะครับเป็นการบวกเศษส่วนนะครับ อ่าสังเกตนะครับว่า x บวก x กำลังสองบวก x ลบหกเนี่ยนะครับแยกตัวประกอบแล้วมันได้ x กำลัง x บวกสามคูณกับ x บวกสองเออ x ลบสองนะครับ อ่าอีกด้านหนึ่งนะครับตรงนี้แยกตัวประกอบแล้วนะครับมันได้เท่ากับ x บวกสามก็ x บวกสองนะครับ ก็ตัวส่วนนะครับตัวเนี้ยมันมีหมดแล้วนะครับแต่ว่าด้าน ด้านพจน์หน้าเนี่ยนะครับมันไม่มี x บวกสองแล้วก็เลยเอา x บวกสองคูณบนคูณล่าง ด้านพจน์เนี่ยนะครับไม่มี x ลบสองแล้ว x ลบสองคูณบนคูณล่าง นะครับแล้วอย่าลืมคูณข้างบนนี้ด้วยนะครับคูณแจกแจงวงเล็บวงเล็บเครื่องหมายลบนะครับ คิดเลขมานะครับตัดลงตัดเลขนะครับก็ตอบประมาณนี้นะครับ อ่า สำคัญดูที่การดึงตัวร่วมนะครับแยกตัวประกอบนะครับประมาณนี้ ต่อไปข้อสามนะครับ ก็นะครับสามส่วน สองส่วน สาม x ลบนะครับนี่ก็ตัวส่วนไม่เท่ากันอีกแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้มันมี สาม x อยู่แล้วนะครับมันไม่มีแค่ x บวกหนึ่งกับ x บวกสองแล้วก็เอา x บวกหนึ่ง x บวกสองเนี่ยคูณกันแล้วไขว้มาที่เลขสองตรงนี้นะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้มี x บวกหนึ่งแล้วมันขาด สาม x กับ x บวกสองแล้วก็ไขว้ขึ้นมาตรงกลางนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมันมี x บวกสองแล้วมันขาดแต่ x กับ x อ่า สาม x กับ x บวกหนึ่งแล้วไขว้ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็คูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะครับคิดเลขออกมาระวังเรื่องเครื่องหมายลบนะครับ อ่านี่ก็ตอบประมาณนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับ อ้าวต่อไปข้อที่สี่นะครับ ตรงนี้เป็นลบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้แยกตัวประกอบได้ออกมาเป็น x ลบสาม x ลบสองนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับ x x ลบสองกับ x บวกสองนะครับ ก็ดูมันขาดตัวไหนก็คูณเข้าไปนะครับ อันนี้เป็น x ลบ x ลบสามมีแล้ว x ลบสองมีแล้วมันขาด x บวกสองนะครับก็คูณบนคูณล่างนะครับ เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับลบสี่นะครับตรงนี้ก็ อันนี้เป็นนะครับแยกออกมาได้ x ลบสอง x บวกสองนะครับขาด x ลบสามเอาคูณบนคูณล่างนะครับ ขั้นตอนการคูณนะครับระวังดีๆนะครับ คูณเข้าไปนะครับระวังเรื่องเครื่องหมายลบตรงนี้มีเครื่องหมายลบด้วยนะครับลบคูณลบได้บวกอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็ถ้ามันมีตัวร่วมหรือว่าดึงต่อได้ นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่า จะเอาไปหาสังเคราะห์ทีหนึ่งนะครับ การสังเคราะห์แล้วก็ตัดเศษตัดส่วนออกมาก็ตอบนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามต่อนะครับ จะค่อยๆทำคลิปให้นะครับ